ยกตัวอย่างเดี๋ยวผมลองทำให้น้ำขาเข้ามันหายไป ยกตัวอย่างนะครับ ตัวนี้ flow มันก็ค่อยๆลดลง นะครับ เมื่อ flow มันลดลงเกินระยะเวลาที่เรากำหนดไว้ มันก็จะสั่งปิดปั๊มอัตโนมัติ แล้วก็จะแจ้งเตือนเจ้าของแจ้ง error ตอน 15.30 ปั๊มมันเสียหายนะ ปั๊มมัน error นะ เราลองไปดูหน้างานว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวระบบรดน้ำสปริงเกอร์โดยใช้ การสั่งการผ่านมือถือนะครับ ตอนนี้เรากดเปิดนะครับ ระบบพ่น สปริงเกอร์ของเราก็จะทำงานนะครับ โดยจะไล่ไปจาก แถวที่1นะครับ หรือว่าล็อกที่ 1 ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากตั้งเวลาไว้ครึ่งชั่วโมงนะครับ มันก็จะทำงานเสร็จนะครับ แล้วก็จะเริ่มต้นทำงานที่ล็อกที่ 2 อัตโนมัตินะครับ โดยทั้งหมดนี้ไม่ต้องใช้คนนะครับ มันจะอัตโนมัติทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะวิ่งไปที่ลายที่3นะครับ แถวที่3นะครับทำงานแบบนี้ผ่านมือถือนะครับ ได้เลยนะครับ แล้วมันก็จะทำเองอัตโนมัติทั้งสวนนะครับ ไม่ว่าคุณจะมี 10 20 วาล์ว30 วาล์ว40 วาล์วนะครับ มันก็จะทำงานแบบนี้ได้เลยนะครับ โดยทำงานถัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ตามแถวนะครับของต้นไม้ที่คุณมีอยู่ทั้งหมด โดยอัจฉริยะทำงานเองอัตโนมัติทั้งสวน สาธิตการติดตั้งวาล์วในสวนหรือในฟาร์ม ผักไฮโดรฟาร์มเห็ดอัตโนมัตินะครับ โดยทำงานหลาย ๆ วาล์วโดยใช้ปั๊มตัวเดียวนะครับ แล้วก็สามารถสั่งงานผ่านแอปพลิเคชันได้ ซึ่งแอปตัวนี้ฉลาดมาก ๆ นะครับ มีเซ็นเซอร์ตรวจจับ สามารถสั่งปิดปั๊มเองได้อัตโนมัติ แล้วแจ้งเตือนเจ้าของนะครับ โดยหลักการทำงานของมันเราจะต้องเสียบปลั๊กนะครับ ตัววาล์วที่เป็นวาล์ว ไอ้พวกวาล์ว AC ก็ต้องมาผ่านอะแดปเตอร์ก่อนนะครับ ถ้าเป็นวาล์ว DC ก็ต้องมาผ่านอะแดปเตอร์ก่อนเช่นกัน หรือไปต่อตรงกับพวกแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นวาล์วที่เป็น 220 โวลต์ก็สามารถเสียบตรงกับปลั๊กแบบนี้ได้เลยนะครับ อันนี้คือปลั๊กของปั๊ม อันนี้คือปลั๊กของวาล์วที่ 1 อันนี้ปลั๊กของวาล์วที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 ไล่ไปนะครับ อาจจะได้เป็น 10 เป็น100วาล์วเลยทีเดียวนะครับ ระบบนี้ดีอย่างหนึ่งคือมันสามารถต่อวาล์วได้เยอะมากๆนะครับ โดยที่ไม่ได้ล็อกสเปคว่าจะต้องได้แค่ 8 วาล์ว 4 วาล์วนะครับ ตอนนี้นะครับเราเสียบวาล์วทุกวาล์วมันก็จะออนไลน์ขึ้นมาแสดงสถานะไฟกระพริบว่าตัวไหนออนไลน์อยู่บ้างนะครับ ตัวไหนที่ออนไลน์อยู่เราสามารถสั่งการมันได้นะครับ ถ้าเราเปิดวาล์วที่ 1 ตัวปั๊มจะเรียนรู้เองอัตโนมัติ แล้วก็จะติดขึ้นมาอัตโนมัติเลยนะครับ ตอนนี้เรียนรู้วาล์วที่ 1 เราเปิดปุ๊บตัวปั๊มจะติดขึ้นมาอัตโนมัติ หลังจากเราเปิดวาล์วสักพักหนึ่งประมาณ 5 วินะครับ เมื่อมันติดแล้วเนี่ยมันจะมีตัวเลขวิ่งอยู่ตรงนี้ เพื่อดูว่าระบบน้ำเนี่ยมันมีการเคลื่อนตัวไหม ในกรณีที่ท่อแตกหักเสียหายหรือ หัวกะโหลกไม่ยอมดูดน้ำขึ้นมา มันก็อาจจะเป็นค่าที่เป็นศูนย์ เมื่อมันเป็นศูนย์มันก็จะทำการสั่งปั๊มให้ปิด ยกตัวอย่างเดี๋ยวผมลองทำให้น้ำขาเข้ามันหายไป ยกตัวอย่างนะครับ ตัวนี้ flow มันก็ค่อยๆลดลง นะครับ เมื่อ flow มันลดลงเกินระยะเวลาที่เรากำหนดไว้ มันก็จะสั่งปิดปั๊มอัตโนมัติ แล้วก็จะแจ้งเตือนเจ้าของแจ้ง error ตอน 15.30 ปั๊มมันเสียหายนะ ปั๊มมัน error นะ เราลองไปดูหน้างานว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ตัววาล์วไม่ปิดนะครับ แต่เราจะรู้ได้ว่าโอเค เราตั้งเวลาช่วงประมาณ 3:30เนี่ยนะครับ ตัววาล์วที่ 1 มันกำลังทำงานอยู่ เพราะนั้นเราต้องไปหาสาเหตุที่หน้างาน หรือถ้าเรายังไม่ลงไปสาเหตุที่หน้างาน เราลองสตาร์ทปั๊มอีกรอบหนึ่งดูว่าน้ำมันมีการเคลื่อนตัวไหม เมื่อมันไม่มีการเคลื่อนตัวแสดงว่าโอเคแน่นอนแล้วหัวกะโหลกพังแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมันจะหยุดเองอัตโนมัตินะครับ โอเคมันหยุด เราก็ต้องลงไปหน้างานแล้วแหละนะครับ เราต้องลงไปหน้างานแล้ว เราไปแก้ไขเสียหายดูวาล์วเช็ควาล์วแต่ละตัวโอเคไม่มีวาล์วเสียหายแต่หัวกะโหลกพัง เราไปแก้ไขหัวกะโหลกเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะลองดื้อดูอีกครั้งหนึ่งกดเปิด ดูว่ามันทำงานได้หรือไม่ โอเคนะครับ ตัว flow มันมีการเคลื่อนตัวแล้ว ตัวน้ำไหลได้เป็นปกติ แสดงว่าตอนนี้มันยอมให้ใช้งานนะครับ ถ้าเราจะตั้งเป็นหมวด auto ก็ได้เช่นกัน เราก็ไปเซตเวลาไว้ว่ากี่โมงถึงกี่โมงนะครับ ให้วาล์วทำงานนะครับ แล้วก็วาล์วที่ 1ทำงาน7โมงถึง8โมงวาล์วที่ 2 8โมงถึง9โมงวาล์วที่ 3 9โมงถึง10โมงอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ตัวนี้ไม่ยากนะครับในเรื่องการ setting ในเรื่องการเซตเวลาก็สามารถทำวันเว้นวันทำทุกวันทำทุก 2 วันอะไรนี้ได้เลย สามารถไปเซตหน้างานได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูอีกรอบนะครับ ผมจะลองเปิดวาล์วที่ 2 เมื่อเปิดวาล์วที่ 2 ตัวปั๊ม ตัววาล์วที่ 2ทำงาน ตัวปั๊มก็จะมี flow วิ่ง เมื่อ flow วิ่งปั๊มก็จะติดอัตโนมัติ เมื่อปั๊มติดอัตโนมัติ มันก็จะทำงาน run แบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมีปัญหาเรื่องการเสียหาย เช่น ตัววาล์วเสีย เดี๋ยวผมลองถอดปลั๊กวาล์วเสียนะครับ วาล์วเสียแล้ว ตอนนี้วาล์วเสียนะครับ เราไม่ไปแก้ไขที่ปั๊มนะครับ แต่ปั๊มจะเรียนรู้เอง โอเค เห็นไหมฮะ เดี๋ยวเราเสียบปลั๊กให้มันใช้งานได้เหมือนเดิม ตัวปลั๊กตัววาล์วเปิด เราก็ลอง restart ดูว่ามันยังใช้งานได้ไหม โอเค มันยอมแล้วนะครับ ตัว flow วิ่งแล้ว จำลองเหตุการณ์ในกรณีที่หัวกะโหลกตัน ท่อแตกต้นทาง น้ำมาไม่ถึง ดูนะครับ โอเค มันแจ้งเตือน เห็นไหมฮะ มันมีระบบที่แจ้งเตือนค่อนข้าง safety เลยนะครับ ค่อนข้าง safety มากๆนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม
Fogeasy.